สารนเรศวรรวมใจ ถิ่นไก่ย่างรสอร่อย สุสานหอยล้านปี พุร้อนมีใต้ดิน อุทยานหินโบราณ บ่อน้ำมันรำค่า สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พวกเราวงดนตรีลูกทุ่ง เอ็น เอ Band จากโรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้นะคะ พวกเราทั้ง สี่สิบ ชีวิต ขอฝากผลงานการแสดงด้านหน้าเวที สู่สายตาท่านผู้ชมทุกท่าน กับผลงานเพลงแรก ฝากใจใส่กระทง ผลงานของคุณสันติดวงสว่าง และผลงานเพลงที่สองนะคะ เป็นผลงานเพลงสนุกๆค่ะ กับเพลงที่มีชื่อว่า แฟนผมคนไหน จากต้นฉบับเดิมของคุณไพฑูรย์รูปเพชรนะคะ แต่เวอร์ชั่นที่เราจะนำมาร้องในวันนี้ เป็นของคุณเต้ปิติศักดิ์ค่ะ ค่ะ และผู้ที่ถ่ายทอดอารมณ์ผลงานเพลงทั้งสองนี้ คือนายกิติพงษ์พุ่มจุนค่ะ ณ ต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน รับชม รับฟัง ได้ณบัดนี้ค่ะ
ก็กราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาร่วมชมการประกวดนางนพมาศประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ของอำเภอวิเชียรบุรีนะครับ และในตอนนี้เราก็ได้นางงามผู้ผ่านเข้ารอบแล้วสองคน และคนต่อไปคนที่ผ่านเข้ารอบคนต่อมา ได้แก่นางสาวดวงจันทร์วันเพ็ญครับ
ดวงจันทร์ ดวงจันทร์
นางสาวดวงจันทร์อยู่ที่ใดครับโปรดขึ้นเวทีด้วยครับนางสาวดวงจันทร์
ดวงจันทร์ พี่ไม่อยากให้น้องได้รางวัลเลย
ทำไมล่ะพี่มาถึงขั้นนี้แล้ว ฉันต้องไปแล้วล่ะพี่
ไม่ดวงจันทร์ ดวงจันทร์ ดวงจันทร์
ส่งเข้าประกวดโดยผู้ใหญ่หมีงามดีจากตำบลท่าโรงนี่เองนะครับ สวยงามจริงๆเลยแต่ละคนนี่ก็ถูกใจ ก็ถูกใจจริงๆนะครับสามคน จะให้ทำยังไงดีนี่สามคนสวยจริงๆไม่รู้ว่าจะถูกอกถูกใจพ่อแม่พี่น้องใครหรือเปล่าใครคนไหนที่จะถูกใจพ่อแม่พี่น้องแต่จะให้ผมตัดสินนี่ผมก็จะเลือกทั้งสามคนกลับบ้านเลย แต่วันนี้เราต้องมีหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่จะได้เป็นนางนพมาศในปีนี้ครับ และผลการตัดสินก็ออกมาแล้วครับ และผู้ที่ได้รับรางวัลนางนพมาศประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ของอำเภอวิเชียรบุรีได้แก่ นางสาวดวงจันทร์วันเพ็ญจากตำบลท่าโรงครับ
ไม่จริงดวงจันทร์ต้องไม่ได้รางวัล
ขอเชิญปลัดธนูอินพรหมขึ้นมอบรางวัลด้วยครับ
ไม่จริง
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับคุณ
ดวงจันทร์ค่ะ
ไม่ทราบว่าหลังจากคุณดวงจันทร์ได้รับตำแหน่งแล้วคุณดวงจันทร์จะไปลอยกระทงกับใครครับ
อ๋อ ยังไม่ทราบเลยค่ะ
ถ้าไม่รังเกียจผมขออนุญาตคุณดวงจันทร์ลอยกระทงคู่กับผมสักครั้งจะได้ไหมครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ
ดวงจันทร์
ขอโทษนะครับไม่ทราบว่าชายคนนี้คือใครครับ
อ๋อ เป็นคนในหมู่บ้านค่ะ มาแสดงความยินดีด้วยเฉยๆค่ะ ขอตัวสักครู่นะคะ
ดวงจันทร์น้องกลับบ้านกับพี่เถอะนะ
พี่ พี่จะมาทำไมเนี่ย ฉันบอกแล้วไง มีอะไรค่อยกลับไปคุยกันที่บ้าน
ไม่ไม่
กลับไปก่อน กลับไป
ไม่ไม่ดวงจันทร์ดวงจันทร์ดวงจันทร์ โธ่ ดวงจันทร์ของพี่
นี่คง เป็นเพราะโชคชะตา ให้เราเกิดมา แล้วยายต้องให้เจ็บช้ำโธ่คนดีดูสิเจ้าไม่น่าทำมันเหมือนเหยียบย่ำหัวใจให้แหลกเป็นผง ก็คืนเดือนเพ็ญฉันเห็นกับตา เธอควงคู่มาในคืนวันลอยกระทง เธอเดินเกี่ยวแขน ต่อหน้าแฟนชมยง ฉันต้องยืนงงลอยกระทงมันคนใจลอย พระแม่คงคาช่วยพากระทงลูกไป ลอยออกให้ไกล ลอยไปสู่เจ้าพระยา ลูกเอาหัวใจ ลูกใส่กระทงลอยมา ขอวอนแม่คงคาช่วยรักษาหัวใจลูกที หากชาตินี้มีบุญและวาสนา ลูกจะกลับมา ขอแม่คงคาอีกที ลูกขอพรแม่คงเมตตาปราณี โปรดช่วยลูกทีเพราะลูกมีแต่ความผิดหวัง หากชาตินี้มีบุญและวาสนา ลูกจะกลับมา ขอแม่คงคาอีกที ลูกขอพรแม่คงเมตตาปราณี โปรดช่วยลูกทีเพราะลูกมีแต่ความผิดหวัง
ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าดวงจันทร์คนไหนครับ
ไม่บอกหรอกค่ะ ถ้าพี่รักดวงจันทร์จริง พี่ก็ต้องจำได้สิคะ ว่าดวงจันทร์อะคนไหน
โอ้ยคนไหนดวงจันทร์ช่วยบอกผมทีเถอะ
แฟนผมคนไหน แฟนผมคนไหนมองไปทำไมถึงไม่เห็นหน้า หรือแฟนผมไม่มาเชียวหน้าน้องนะจึงมองหาไม่เห็น แฟนผมคนไหน แฟนผมคนไหนมองครั้งใดหัวใจผมเต้น คนที่แต่งสีบานเย็นชุดใหม่ใช่ไหมผมล้อเล่นหลอกคุณ แฟนผมคนไหนจีนหรือไทยเล็กหรือใหญ่หรือวัยรุ่น โอ้แม่เนื้อละมุนน้ำหอมอย่างกรุ่นที่เกลื่อนแก้มนา แฟนผมคนไหน แฟนผมคนไหน เคยมอบหัวใจเอาไว้เคียงข้าง อย่าให้พี่ฝันค้างเจ้าหน้าน้องนะเห็นใจบ้างเธอแฟน แฟนผมคนไหน แฟนผมคนไหนเคยมอบหัวใจเอาไว้เคียงข้าง อย่าให้พี่ฝันค้างจนหน้าน้องนะเห็นใจบ้างเธอแฟน
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะกับสองผลงานเพลงเมื่อสักครู่ วันนี้นะคะ คงจะทับประทับใจท่านผู้ชมเป็นอย่างมากเลยนะคะ พวกเรานะคะต้องขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับเราในวันนี้นะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์ผู้ฝึกซ้อมวงดนตรี แดนเซอร์ นักแสดงนะคะ อาจารย์ไพโรจน์ผิวเนน อาจารย์พิพัฒน์ตันติพันธ์พิพัฒน์ อาจารย์วราวิทย์อุดผวยนะคะ และผู้ที่สนับสนุนตรงนี้ทั้งหมดนะคะ ผู้อำนวยการบุญส่งชุนแจ่มค่ะ และตอนนี้นะคะ พวกเราต้องขออำลาท่านผู้ชมไปก่อน และพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ